โอ้ยนี่ครับบรรยากาศ
พ่อ พ่อ
นะ
พ่อ
บรรยากาศนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เรามาที่ดอยอินทนนท์นะครับผมตอนนี้ก็สว่างนะครับ เริ่มสว่างแล้วนะครับเอ้ยนี่ครับพี่เจนะครับ
กล้องหน่อย
พี่เจเป็นไงโอเคไหม นี่ฮะทุกคน
เย็นมาก
คนขึ้นไปชมวิวอยู่บนนู้นเยอะมากนะครับ นี่ นะครับเดี๋ยวรอดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับแสงสว่างนี่ก็เริ่มสว่างแล้วนะครับทะเลหมอกนะครับ คนตรงนั้นนะครับ
อันนี้ก็ของลมใช่ไหม
เรา ใช่เดี๋ยวรอรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับคุณก้อยกับคุณแม่ดูครับโอ้โหมีลมด้วย มีลมนะครับทุกคน
มันตกเหวอ่ะ
ถามเป็นไงครับ เป็นไงทาม พูดไม่ออกเลยนะครับ หนาวจัดเลยคุณก้อยครับ หนาวมากครับอยู่ไหน
หนาวเกิน
อุ้ยนี่ครับ
มันแข็งไปแล้วเนี่ย
พี่เจโอเคนะ
ฮะ
โอ้ ถ่ายพ่อหน่อย ดีครับ อยากบอกว่า หนาวมากนะครับ
หนาวมากแล้วกี้ถอดเสื้อทำไม
รู้ไหมว่า กี่องศา ห้าองศานะครับตอนนี้ห้าองศาเกือบสี่องศานะครับตอนนี้
ไหนดูดิ ไหนพ่อดูดิ
ที่นี่โอ้โหหกองศาครับ
ไหน
หกองศา
ว้าว
นี่ครับหกองศานะครับทุกคนเดี๋ยวเรา จะพาไป
เดี๋ยวเราจะ พอเรา
เราจะ
รอพระอาทิตย์
รอพระอาทิตย์ขึ้นเสร็จแล้วเราก็จะ
แล้วก็ไปเข้าป่า
เข้าไปในป่าหิมพานต์นั่นนะแล้วก็ไปดู ชมวิวจุดชมวิวกิ่วแม่ปานนะครับ
แล้วก็แม่บอกว่าไปไหว้ดอย
ท่านไปไหว้ดอยอินทนนท์นะครับไปไหว้พระธาตุ เจ้าพ่อดอยอินทนนท์นะครับ เดี๋ยวรอให้ฟ้าสางก่อนนะครับ
เงาเงาเงาตากล้องแล้วเนี่ย ฟ้าของดอยอินทนนท์นนนน
แต่จะบอกว่า ถ้าใครไม่ได้มานี่ถือว่า สัมผัสนี่คือเมืองไทยเนี่ย หาไม่ได้เลยครับใครไม่เคยมานี่ เมืองไทยก็มีนะครับเย็นๆแบบนี้นะครับนี่เอามือออกมาไม่ได้นะ เอามือออกมานี่คือแบบ
มากเลยนะคะ แต่กล้องแต่กล้อง
เหมือนเหมือนเอามือเอาเหมือนเอามือล้วงไป
น้ำแข็ง
ถังน้ำแข็งอะ <laughs> ประมาณนั้นเลยใช่ไหม
อย่างที่พ่อบอก บอกว่าน้ำแข็งเมื่อวานอะ
มันคือความเย็นระดับนั้นเลยนะครับแล้วมันมีลมด้วยครับทุกคน
เย็นกว่าเย็นมีลม
นะครับ
ลมแล้วลมหนาว
ลมหนาวนะครับ มา ครับ ดูนะครับพี่
แต่กล้องอาจจะสั่นๆหน่อย
ดูดูดู หนาวมาก
ไม่เห็นหนาวเลยดู
เอ้ถอดเสื้อเลย
ถอดเสื้อดี พูดหน่อยสิครับ
โอ้ย ให้สัมภาษณ์หน่อย
มันเย็นอะ แข็งอะ
เป็นยังไงครับ
มันหนาว
เหมือนน้ำแข็ง
เย็นเลย มันเหมือนมัน
เย็น
มันเหมือนน้ำแข็งที่
อยู่ในตู้เย็นน่ะ
มันอยู่ในตู้เย็นนะ
เก้า
เป็นไงครับเนี่ยอยู่ในตู้เย็นระดับ
ช่องฟิต
ช่องฟิตเลย ใช่ไหม
สัมภาษณ์หน่อยถาม
อยู่ในช่องฟิตเลยใช่ไหม
ช่องฟิตช่องฟิต
เคยเอามือไปล้วงในถังน้ำแข็งไหม
ไม่เคย
ประมาณนั้นเลยเนี่ยดูดิ ล้วงในถังน้ำแข็งอ่ะ
ขนาดใส่ถุงมือยังเย็นเลย
เย็น
ถุงมือไว้แล้ว
เย็นแบบนี้อยู่ไม่ได้นะจะบอกให้ออกมาข้างนอกนี้ไม่ได้นะ
อันนี้เรามาแค่แป๊บเดียว
อันนี้พ่อ ตอนที่พ่อมาใน ปีนู้นนะครับ
ปีที่หนูเด็กๆเด็ก
ใช่ยังเด็กอยู่เนี่ย น่าจะย้อนไปอีกยี่สิบ ยี่สิบปีที่ผ่านมา พ่อก็มายืนตรงนี้แหละสิบกว่าปี ครั้งนั้นที่มาศูนย์องศานะครับ
สิบปีแหละเจสอง
ครั้งนั้นที่มาคือศูนย์องศาแต่ครั้งนี้ที่มาก็คือ
ห้าองศา
หก ห้ากับหกองศา
โอ้จุดองศาเลยเหรอ
นะครับ ใช่ครับตอนมาครั้งนั้นคือศูนย์องศาออกมายืนอย่างนี้ไม่ได้ต้องมาอยู่ในรถกันอ่ะคิดดูดิ
จริงเหรอไม่มีใครออกมาเลยเหรอ
คือออกมาแป๊บเดียวก็อย่างนี้แหละเย็นอย่างนี้แต่มันเย็นกว่านี้อีก นะครับ ศูนย์องศา แต่ว่า
องศาเลยเกือบลบอ่ะ
ทีนี้ก็ใช่มันมีมันมีลบด้วยนะลบหนึ่งองศาก็มี คุ้มค่ากับที่เราขับรถขึ้นมาไหมครับ
ขึ้นมา อันตรายมากเลย
ใช่ครับ
เช้าแล้ว
ขับขึ้นมา เริ่มสว่างแล้วครับทุกคน
สว่างแล้ว
เฮ้ยนี่เขาถ่ายเขาถ่ายมิวสิกวิดีโอเนี่ย นี่เขาถ่ายมิวสิกวิดีโอเฮ้ยนี่ใครอ่ะพี่ เฮ้ยนี่ใครดารา พ่อจำได้
เราบังเขาไหมเนี่ย
ไม่ นี่ไงนี่ไง ได้นักร้องนะเนี่ย
ป๊อปหรือเปล่า
ใครนะ
พี่ป๊อป
เฮ้ยทำจำได้เหรอ
จำได้ที่อยู่กับพี่แป้งอ่ะ
เนี่ย เนี่ยเหรอ
พี่แป้งสีดิ้งอ่ะ
นะ
คนละคน พ่อ เขาก็ถ่ายเอง
เอ็ม วี
เราเถิบไปตรงนู้นหน่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอุ้ยสว่างแล้วอ่ะดูกล้องนี่สว่างแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะครับทุกคน สว่างแล้วนะครับ นี่นะครับ อุ้ย หนาวมากเลยหนาวน้อย
หนาวหนาวมาก หนาวมาก
หนาวมากหรือหนาวน้อย
หนาวมากหรือหนาวน้อยชาม
หนาวมากหรือหนาวน้อย นี่ ก้อย หนาวมากหรือหนาวน้อย ฮะ หนาวมากเลยเหรอ พี่ทามเป็นไงหนาวมากเลยหนาวน้อย ฮะ
อันนี้โคตรดำมากเลย
เฮ้ยหนาวมากเลย
มันเจอตรงนั้นน่ะพ่อหันไปดูดิ
เออ
ไอ้สีเหลืองๆอะไรไม่รู้อ่ะสีเหลืองส้มอ่ะ
เริ่มสว่าง
หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย
อุ้ยตรงนี้สวยมากเลยเนี่ย
พี่แอบใจน้อย
<laughs> ถ่าย เด็กเลย
คอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอกลับ
มี
มา
มาถ่าย เอ็ม วี ด้วย
กินหมูกระทะกันบนดอย
โอเคครับ
รอ
พ่อหน่อย
ค
พี่เจถ่ายให้พ่อหน่อย
รออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ยนี่มันบังอ่ะ
ถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา
แป๊บนึงนะ
มาบอกรักกันบนดอย หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆ
พ่อ
จะหนาวแค่ไหนก็อุ่นได้เพราะเธอนั่งชมแม่คะนิ่งกระนุงกระนิ่งจนแม่เขินนั่งชมหมอกเพลินเพลิน แอบคิดถึงเธออยู่บนดอย รอ คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย
เข้าไปฉี่ก่อน นี่ครับ จะขึ้นไปไหว้ มี
หนาวกายยังดียังมีผ้าห่มห่มให้
ไหว้ อะไรหาเด็ก หลวงพ่อ อินทนนท์
แต่พี่หนาวใจ
ดูต้นไม้นู่นน่ะ
ใครจะห่มให้หนอหน้าหนาวปีนี้พี่คงต้องเศร้าหนาวง้อยคงหนาวตายบนดอย
ต้นไม้ ป่าเมฆนะ เย็นเยือกนะครับ
รอคอยคอยเธอกลับมา
นี่ฮะนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ
รอ คอยรออยู่บนดอยคอยน้องกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะเมื่อไรน้องจะมา
นี่นะครับ ไปครับ ระวังระวัง ระวังลม ไปครับ ไปครับ
มาบอกรักกันอยู่บนดอย รอ
เดินตรงนี้ครับ
คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมา
ไปไหว้ครับ
รอ คอยรออยู่บนดอย
ดูดิโอ้โหดูต้นไม้พี่เจ
คอยน้อง กลับมา
ดูดิ ต้นไม้แบบว่า อุ้ย อืม ต้นไม้ป่าแบบ มากเลย นี่นะครับ นี่ไง
รอคอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา มาบอกรักกันบนดอย
เออมันก็แคปแคปออกแคปออกแคปออกครับ เออ ในในป่าบนเขาครับ แม่ หนาวไหม โบกมือหน่อย <laughs> นี่นะครับ เฮ้ยโบกมือหน่อย หนาวไหมทุกคน เฮ้ยโอ้ดูควันออกปาก ไปโชว์ อุ้ย
อ๋อ
โชว์
โห
มีควันออกปากจริงๆด้วยอ่ะ แม่โชว์ไหม
ก็ก็ก็ไอ้ยทำเถอะมา
ทำ
<laughs>
โห
เดี๋ยวเดี๋ยวรถติด
ไอ้
ลึกอีกแล้วอ่ะพ่อ
รถติดอยู่
ฮะ
มันลึกอีกแล้ว
ไม่เป็นไรเฮ้ยแม่ดูดิเอาเลยลองดิ เฮ้ยดูดบุหรี่
สูบบุหรี่
<laughs> เฮ้ย
สูบบุหรี่เหรอ ว่าดอกว่า
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
สิงอมควันอ่ะ พ่อลมหายใจโคตรยาวเลย อ่ะ เอาใหม่เอานับใหม่หนึ่งสองสาม
รวมพลังมา
พอพอใส่ใส่ไหมใส่ไหมคนเดินมาแล้ว
รวมพลัง ไปครับทุกคนไป
พอแล้ว
โอ้ยจะเป็นลม นี่แสงดีมากเลยอ่ะ
นี่ด้วย
นี่ครับไม่น่าต้องใช้เดินมา
Come on, come on.
เดินไปดิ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 
ถึงเธอสุขจนรัดออกปากแหละ
ไป ต้นไม้ใหญ่
ต้นไม้ใหญ่ครับ โอ้นี่
หน้าหนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อยคอยเธอกลับมาบนดอยปีนี้เขาบอกว่าสี่องศาพี่คอยเธอกลับมา
ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้สวยมาก
กินหมูกระทะกันบนดอย รอคอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา
นี่แสงแดด ลอย ปล่อยควัน เฮ้ยแสงอาทิตย์ออกมาตรงนี้แล้วอ่ะ เฮ้ยแสงอาทิตย์ออกมาตรงนี้
มาบอกรักกันบนดอย หน้าหนาวทุกปีพี่มีเธออยู่ใกล้ๆ
พระอาทิตย์มาแล้วนะครับทุกคน
จะหนาวแค่ไหนก็อุ่นได้เพราะเธอนั่งชมแม่คะนิ่งกระนุงกระนิ่งจนแม่เขินนั่งชมหมอกเพลินเพลิ
ตรงตรง ที่แม่ปานน่าจะสวยมากนะครับตอนนี้ โอ้นี่ไงแดงๆอ่ะเจ๊ถ่ายไปดิ แดงๆออกมาแล้วน่ะ แดงๆออกมาจากป่า
น แอบคิดถึงเธออยู่บนดอ
อืม
ย
อืม
รอ
นี่คือ
คอยรออยู่บนดอยคอยเธอกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะพี่คอยเธอกลับมา
พันไม้ อืมต้นไม้ ไม้ครับ โอ้ย อืม หลายปีแล้วครับเนี่ยอายุก็เป็นร้อยครับ
มาบอกรักกันบนดอย
เฮ้ย มีสัตว์ป่า อืม อืมดูความหนาวเหน็บ ดูความหนาวเหน็บ มีความหนาวเหน็บครับ
หนาวกายยังดียังมีผ้าห่มห่มให้ แต่พี่หนาวใจใครจะห่มให้หนอหน้าหนาวปีนี้พี่คงต้องเศร้าหนาวง้อยคงหนาวตาย
เดี๋ยวรอพ่ออยู่ตรงนี้เด้อ เดี๋ยวพ่อจะไปเอารถ แม่
บนดอ
เดินไปตรงนั้น
ย
มันจะมีป้าย
รอคอยคอยเธอกลับมา
จะมีป้ายองศา
รอ
ไปเราไปกันที่แม่ปานเดี๋ยวรอพ่อตรงนี้เดี๋ยวพ่อจะไปเอารถมาโอเคไหม
คอยรออยู่บน ดอย คอยน้องกลับมาถ้านานกว่านี้พี่ใจไม่ดีแล้วนะ
มา ตอนนี้เจ็ดองศาไปไปไปเดิน
เมื่อไรน้องจะมา มาบอกรักกันอยู่บนดอย
ไปเลย
รอ